มอเตอร์โชว์นี้ออกรถคันใหม่อย่างมั่นใจ รู้ผลวงเงินใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล ตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธ GAC นะครับในวันนี้นะครับ GAC บอกแล้วว่าจะขอทำแบรนด์ภายใต้ GAC International นะครับไม่ว่าจะเป็น High-Tech ไม่ว่าจะเป็น AION จะใช้คำว่า GAC International เท่านั้น และนี่คือตัวใหม่ของเขา AION UT คู่แข่งครับ BYD Dolphin แน่นอน 100% ยังมี Geely อีกหนึ่งรุ่นที่จะเป็นคู่แข่งของเขา แต่วันนี้ AION บอกแล้วครับว่าจะสู้ในตลาดนี้เต็มรูปแบบนะ AION UT จะมีให้คุณเลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยในแบตเตอรี่ 2 ขนาดด้วยกันนะครับ วิ่งไกล 2 range รุ่นเริ่มต้นวิ่งไกล 400 กิโลเมตร รุ่นใหญ่ของเขารุ่นท็อปของเขานี่คือรุ่นท็อปของเขาวิ่งไกล 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง DC Fast Charge 60 กิโลวัตต์นะ ยังไม่ได้ไฮเทคมากมายนะครับในเรื่องของการชาร์จแต่ดูหน้าตา ดูราคาน่าสนใจนะครับราคาใช้ได้เลยนะในตัวเริ่มต้นของเขา 4.9 โอ้ 4.9 แสนต่ำ 5 แสนแล้ว เจอกับตัวไหนเจอกับ BYD Dolphin ในตัวเริ่มต้นหน้าตาถามว่าทันสมัยหรือเปล่าก็กลางๆ ไม่ได้โดดเด่นมากมาย แต่ดูในเรื่องของไฟหน้า เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาได้ นี่ Daytime Running นี่เป็นไฟเลี้ยวจะมี 2 สีนะครับ ถ้าเป็นไฟเลี้ยวมันจะมาเป็นสีส้มแบบนี้ ถ้าเป็นไฟ Daytime จะกลายเป็นสีขาว ด้านหน้าให้เซ็นเซอร์มาให้กล้องรอบคันมาพละกำลังนะครับ 100 กิโลวัตต์นะตัวนี้ใช้ได้นะครับถ้าตัวท็อปของเขา 150 กิโลวัตต์ตัวนี้ก็ 150 กิโลวัตต์แต่เป็นพวงมาลัยขวาแล้วตัวนี้ยังไงก็ต้องประกอบในประเทศ ถ้าลูกค้าจองในวันนี้นะครับ ส่งมอบรถได้ในอีก 2 เดือนข้างหน้าอ่ะด้านหน้าพอได้ไหมผมว่าถ้าดูดีไซน์ Dolphin กินกว่า แต่เดี๋ยวต้องไปดูของ Geely Geely ก็มีตัวเล็กของเขามาเหมือนกันอันนั้นก็เจอกันเต็มๆกับเจ้าตัว AION UT นี่เหมือนกัน ใช้ยางอะไร ยางเจ้าหยางนี่มาเป็นตัวยางที่เรียกว่ายางแบบ low cost หน่อยๆ รถในกลุ่มนี้ไม่ได้ใช้อะไรที่ High End High Tech อยู่แล้ว 215 55 R17 แต่ไซส์ยางดีแต่แบรนด์ ก็ว่ากันไปนะครับ ตามระดับราคาไม่ถึง 500,000 บาท นะดิสเบรก4ล้อให้มาดูลายล้อแม็ก โอเคนะ มาเป็น two-tone แบบนี้ ช่วงล่างเท่าที่เรารู้นะครับ ช่วงล่างจะออกแบบแข็งนิดๆ firm หน่อยๆ ไม่นุ่มนะตัวนี้ กระจกมองข้างสีดำมี blind spot มาให้นะครับ หลังคา panoramic sunroof ตัวยาว มือจับราบไปกับตัว body นะ แล้วดูภายในเขา รถคันนี้เน้นในเรื่องของห้องโดยสารขนาดใหญ่นะ ถือว่ามีห้องโดยสารที่ขนาดใหญ่ที่สุดในคลาสนะครับในเรื่องของพื้นที่ห้อง cabin และดูดีไซน์ด้านในดูแผงข้างประตู วัสดุครับท่านผู้ชมครับดูวัสดุ ตัวนี้จะเป็น soft ตัวนี้ hard ละ นะครับ มือจับสีเงินนะ นี่เปิดแบบนี้ กระจกไฟฟ้าออโต้4บานให้มาดีนะ ตัวท็อปเนี่ยออโต้4บานต้องดูว่าตัวเริ่มต้นออโต้4บานหรือเปล่านะ เป็น one touch 4บานหรือเปล่า แต่ที่เก็บของขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ลำโพงนะ ดีไซน์การออกแบบคล้ายๆกับ Dolphin เหมือนกันนะ วางลำโพงไว้ด้านหน้า ในเรื่องของแผงประตูนะครับ อันนี้เป็น hard นะ ตัวนี้ไม่ได้เป็น soft นะ เป็น one touch ให้มาดีใช้ได้ เดี๋ยวเราไปลองนั่งกันเดี๋ยวดูหัวใจสำคัญของเขาคือที่นั่งโดยสารด้านหลัง แต่ดีไซน์ตัวนี้ผมชอบนะ มันราบไปกับ ตรงนี้นะ ครับ ดู ใหญ่ไหม ดูห้องโดยสารใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปเข้าด้านนู้นให้นะครับ ไปดูซิว่าพื้นที่ในการนั่งเป็นอย่างไร นะประตูกว้างนะครับ เข้าออกง่ายนะ แต่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนดีไซน์ตัวนี้เป็น hard หมดละนะครับ ด้านหน้าจะเป็น soft ด้านหลังนี่จะเป็น hard หมดนะตัวนี้ soft มาหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันดีนะเนี่ย แต่ลงแค่ครึ่งบานนะ จบแค่ครึ่งบานนะครับ ไม่สุดนะ ตัวยงตัวยางไม่ได้ขี้เหร่ท่านผู้ชม แต่ว่าจะเก็บเสียงได้ดีแค่ไหนนี่ยังไม่ทราบนะครับ เข้ามาในห้องโดยสาร หลัง เฮ้ย ปิดเสียงตึบมากท่านผู้ชม โอ้ งานไม่ขี้เหร่นะ เสียดาย รถในกลุ่มนี้ไม่มีที่วางแขนด้านหลังให้คุณอยู่แล้ว ช่องแอร์แยกซ้ายขวาให้มาดีมาก ที่ใส่ของ USB-A ช่องเดียวนะ มีสล็อตเดียวนะครับ ไม่มี power outlet ตรงนี้ นี่ที่ใส่ของแต่ วัสดุเบาะดีเว้ย ISOFIX ด้วยนะครับ ติดที่นั่งเบาะเด็กได้ด้วยนะครับ มือจับหลังคา panoramic sunroof มาถึงตรงนี้ครับ หลังคากระจก มาแค่นี้ แข่งได้หรือเปล่าแรงม้าแรงบิดพอได้นะ 150 ตัวนี้ 150 กิโลวัตต์ก็พอได้อยู่นะแรงบิดดีนะตัวนี้แรงบิดดี นะครับ แรงบิดนะครับในตัว 500 เนี่ย 210 นิวตันเมตรนะเหลือเฟือนะ ถ้าแรงบิดตัวรถแค่นี้แล้ว 210 นิวตันเมตรเนี่ย AION V เนี่ยแรงบิด 240 นะ ตัวมันเริ่มขนาดนั้นน่ะเนี่ยตัวแค่นี้เหลือแค่ 210 โอ้โห โหดว่ะแรงบิดจี๊ดแน่จี๊ดแน่นอนตัวนี้ นะครับ ไฟฟ้าพื้นที่เก็บสัมภาระระดับหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับตัว body รถแล้วถือว่าใหญ่อ่ะนะมีหลุมให้นะครับ เก็บสัมภาระเพิ่มได้ หรือคุณจะปรับนะครับ นี่ลงไปข้างล่างก็ได้นะครับนี่ ปรับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระออกแบบตามสไตล์คุณ พับเบาะราบไหมดู นะครับไม่ราบนะดูไว้ได้เลยนะรถในกลุ่มนี้นะครับพับเบาะราบหายากนะครับส่วนใหญ่จะมีชั้นของเก้าอี้นี้อยู่นะครับจะมีชั้นของเก้าอี้นี้อยู่บูหลิงบิงกัวก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันมีชั้นของเก้าอี้อยู่นะ อันนี้ปรับเป็นไฟฟ้านะครับดูด้านท้ายบานด้านท้ายนะครับ ออกแบบมาราบๆเรียบๆแต่ดีไซน์จุดเด่นเขาก็คือดีไซน์ของหลอดนะครับหลอดไฟ นะอันนี้ไฟเลี้ยวมายังไม่ได้เป็น sequential นะครับ อันนี้ นะ UT สัญลักษณ์เซ็นเซอร์หลังมานะมาค่อนข้างครบน่าสนใจนะนี่เป็นไฟถอยนะครับ ดีไซน์มีอุโมงค์นะครับอุโมงค์ซุ้มมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ดีไซน์ออกมาแบบเรียบๆนะครับไม่ได้โดดเด่นไม่ได้สปอร์ตจ๋าแต่ออกมาแบบสะอาดสะอาดตานะเดี๋ยวไปดูภายในภายในนี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นหน้าจอขนาดใหญ่ดีไซน์ของมาตรวัดสวยไปดูเลยครับ นี่ครับ ในตำแหน่งของผู้ขับนะท่านผู้ชมเบาะไฟฟ้านะเฮ้ยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับถือว่าดีนะเนี่ย ให้มาไม่ได้ขี้เหร่ตัวเนื้อเบาะออกแน่นๆนี่เป็น air vent ด้วยนะมาดีเว้ยเฮ้ยไม่ขี้เหร่เลยเว้ยถ้าบอกว่ารถคันนี้เป็นรถขนาดเล็กเป็นรถที่ใช้งานในเมือง city car แล้วคุณได้ห้องโดยสารขนาดใหญ่แบบนี้นี่ตรงนี้นะใหญ่นะเนี่ยตรงนี้มี อะไรมาให้ด้วยเนี่ยตรงนี้ผมยังไม่รู้นะว่าตรงนี้เป็นอะไรจะหมุนเปิดปิดจริงๆด้วย นี่ดูกิมมิคเขา นะครับหมุนมาเปิด นี่ช่องเก็บของ ปิด นี่ นะครับช่องเก็บของนะครับบิดเปิดดันปิดเข้าไป เฮ้ยเจ๋งว่ะดีไซน์ตัวนี้สวยท่านผู้ชมนี่ก็แขวนกระเป๋าได้ด้วยที่วางของตรงนี้ช่องแอร์นะครับ นี่ใครมาเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับช่องแอร์สวยนะแอร์แยกอิสระ2โซนนะเฟ้ยเฮ้ยโอเค โห ดูการทำงานก็ลื่นดีนะลื่นไหลดีเนี่ย air vent จริงๆด้วยนะครับมีระบายอากาศที่บริเวณเบาะนะครับนี่ปรับกระจกมองหลังปรับข้างพับอัตโนมัติเวลาเราดับเครื่องนี่ปรับซ้ายขวานะครับเข้ามาปรับที่นี่นะเข้ามาปรับที่ห้องนักบินอัจฉริยะนะครับนี่ก็เป็นใช้ cursor ตรงนี้นะครับตัว นี่หมุนนี่นะนี่ เฮ้ยไม่ขี้เหร่เลยไม่ขี้เหร่เลยนะดีเลยนะครับนี่ครับระบบขับขี่นี่มีอะไรอ่ะ รักษาเลนฉุกเฉินมีมาให้นะระบบช่วยเหลือชะลอการชนด้านหน้ามีเตือนกับเบรกได้ด้วยนี่ถอยหลังเตือนถอยหลังนะครับเตือนการข้ามเลนด้านหลังโอ้โหมีตรวจสอบจุดบอด ปิดประตูนะครับนี้ไม่มี Adaptive Cruise Control นะตัวนี้มีจอดรถอัจฉริยะก็คือมีแค่เสียงเรดาร์อ๋อนี่ยังไม่มี Adaptive Cruise นะครับ อ๋อโอเค แต่ก็ไม่มีปัญหามั้งรถกลุ่มนี้ 490,000 การใช้งานนี่ การโหมดการขับสบายสปอร์ตประหยัด มีประหยัดสุดด้วยนะครับ แล้วก็มี KERS อ่อนกับกลางนะ การพลังขับเคลื่อนเชสซีนี่ไม่ได้มีอะไร โหมดลากจูง auto brake hold มีให้ ลดความเร็วขณะทางลาดนะครับ มีให้อุปกรณ์เสริมตัวรถ ล็อกอัตโนมัติ อันนี้พวกกดปุ่มต่างๆนะ อ๋อ นี่มีนี่ด้วยนะ มีเนให้ด้วยนะครับ นี่นี่นี่เพราะเวลาตรงจุดนี้นะท่านผู้ชม ปุ่มนี้สามารถที่จะมาเป็น shortcut ได้นะครับ สบายสปอร์ตประหยัดตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมดไฟหน้า auto ไฟต่ำไฟหรี่ นะครับ แล้วก็เปิดปิดม่านบังแดด นี่เปิดประตูท้าย เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะ ความสว่างหน้าจอ ตรงนี้ได้ด้วยอ๋อเฮ้ยโอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่เว้ยเฮ้ยเออเว้ยเฮ้ยเอาแต่อยากเห็นฟังก์ชันใช้งานเขาจริง ๆ นะ อยากรู้ว่า feeling รถเป็นอย่างไร แต่เท่าที่เรารู้คือไม่ได้เน้นสปอร์ตนะครับ เน้นนุ่มๆหน่อยนะ ที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้ น่าจะเป็น wireless charge ด้วยนะครับ เพราะว่ามีตัวระบายความร้อนมาให้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว 500 นะครับ นี่แบตเตอรี่เหลือ 483 นะครับ เปิดแบบ butterfly เออเว้ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะอยากลองขับรถในกลุ่มนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าในอนาคตเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เจ้าตัว AION UT เนี่ยจะมีตัวเทคโนโลยี REEV ด้วยนะ จะมีเครื่องยนต์ด้วยนะ เครื่องยนต์ปั่นไฟแล้วก็วิ่งด้วยนะครับนี่เฮ้ยตัดแสงออโต้ด้วยนะ เฮ้ยเหรอไม่มั้งไม่น่าจะตัดแสงออโต้มั้งโอ้ตัดแสงออโต้ด้วยเหรอ เออเว้ยเฮ้ยเฮ้ย มีนี่ด้วยอ่ะ มองคนด้านหลัง นี่ เฮ้ย เฮ้ยเป็นครอบครัวเว้ยเฮ้ยเป็นครอบครัวเว้ยเฮ้ย นะอันนี้ก็จะเป็นผ้านี่นี่นิสัยเขาเลยเนี่ย เปิดแบบเนี้ย ต้องใช้มือแงะๆออกมาแบบนี้นะครับ แต่โหแต่ให้ไฟดีเว้ย นะเจ๋งดิ นะไฟ นะครับ ไฟ เออเว้ยพอได้เว้ย พอได้นะท่านผู้ชม พอได้ปะ ราคา 419เหรอ กับ 519 ถ้า 501,000 แล้วได้ตัววิ่ง 500 วิ่งจริงเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้า NEDC 500 ก็วิ่งสัก 470 419 ถ้า 400 ก็วิ่งสัก 380 380 นี่วิ่งเท่า MG4 นะ ราคา 490,000 นะครับ แต่ขับสู้ MG4 ไม่ได้หรอกนะครับ feeling เป็นอย่างไรยังไม่ทราบ ต้องลองขับกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ รถรุ่นที่เขามานำมาโชว์ใน มอเตอร์โชว์นะครับของบูธ AION มีเยอะมาก แล้วก็มีความโดดเด่นมากมายด้วยเขาเป็น ecosystem ของเขาเลยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันไปไปไป UT 490,000โหแม่งเด่นว่ะราคา นี่ครับ รถเล็กที่สุดของ AION AION UT นะ 490,000 กับ 500,000 น่าสนใจ น่าสนใจแต่ชาร์จน้อยไปหน่อย 60 กิโลวัตต์นะ เวลา fast charge แล้ว แต่ก็ต้องลองขับดูว่าเป็นอย่างไร และนี่อนาคตของเขาเจ้า AION V นะครับ ผมได้คุยกับผู้บริหารของทาง AION นะครับ ในอนาคต AION V จะไม่ได้มีแค่ EV อย่างเดียว แต่จะมีเครื่องยนต์มาด้วยจะเป็น REEV มาด้วยในความเป็น AION V น่าสนใจ เพราะ AION V ตัวท็อปที่สุดนะครับ 02 วิ่งไกล 600 กิโล วิ่งจริงอยู่ที่ 400 กว่าๆเท่านั้น ถ้ามีเครื่องยนต์เข้ามา ถ้ากลายเป็น REEV ขึ้นมา โคตรน่าโดนตัวนี้นะครับ ปีนี้น่าลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้ในความเป็นเครื่องยนต์ของ AION V แต่บอกได้เลยว่ามีอนาคตมากๆ แล้วมาดูด้านหลังทำไมวันนี้ดูนะครับเขามีการ present ในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเขาอยากที่จะโชว์ให้เห็นว่า AION เนี่ยแบรนด์ GAC เนี่ยไม่ได้ขายแค่รถยนต์แต่ขายเทคโนโลยีด้วย นี่มีตู้เย็นเพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการโชว์ว่าเจ้า AION V เนี่ยสามารถเป็น V2L มาด้วย เป็นตู้เย็นของเขาและเป็นแบรนด์เขาด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นแบรนด์เขาด้วย Hyper เป็น AION แล้วมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ ผมโคตรชอบเลย นี่แบตเตอรี่นะจ๊ะท่านผู้ชมดู เห็นไหมนี่นะเขาต้องแคะตรงนี้ออกมานะ นี่โหดู สล็อตเสียบบานเลย 0.6 กิโลวัตต์นะตัวนี้ ผมชอบมาก ผมชอบมากตัวนี้นะครับ แต่นี่เขาไม่ได้ชาร์จเอาไว้นะ ดูสิโอ้ยอันนี้บอกเขาไปแล้วว่า เดี๋ยวตอนที่เราไปจีน เราจะไปสอยตัวนี้มา เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวนี้นะครับ แบรนด์ U Power Energy นะครับ นี่เดี๋ยวไปจีนจะไปเอามา แต่ไม่รู้เอามาได้ไหมนะ เพราะเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องนะครับ แต่บอกเขาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่โหดูดิ โอ้โห DC input นะครับ ชาร์จเข้าไปมีไฟด้วย พวกนี้ผมโคตรชอบเลย เพราะว่าแบรนด์จีนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากทำแบบนี้นะ ต้องเอาพวกนี้เข้ามาทำตลาดด้วยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ดู ชอบว่ะ ชอบว่ะนะอุ้ยกระแทกเขาซะนี่ยังไง นี่ <laughs> โอ้ ดูหนังฟังเพลงกันเข้าไปนะครับ เจ๋งว่ะ